Going under. Oh.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดใน Lucky Royale เลยนะ เนี่ย Lucky Royale สุ่มหมด โอ้โห ประมาณร้อยกว่าเนี่ย สองร้อยกว่า อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยครับ โคตรหมดเยอะอะ ก็ถือว่าได้มาก็คุ้มไหม ก็คุ้มอยู่ เดี๋ยวผมจะเล่นในโหมดสีวิสีนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเริ่มเลยนะครับ ก่อนจะไปเล่นก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเริ่มเลยนะ โอเคครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะซื้อ จี สิบแปด นะครับ ในการเล่นเกมแรก ก็ยังบอกไปคลิป อืม คลิปเมื่อวานนะ ผมจะเล่น ผมจะชอบเล่นแต่ปืนนี้ ข้อดีมันก็ง่าย ยิงง่าย แล้วก็กดแชร์ด้วย เอ้า โปรไหมเนี่ย เฮ้ย ผมเจอโปรครับท่านผู้ชม ผมวิ่งมาเฉยๆผมก็ตาย จี เอ็ม ครับ ถ้า จี เอ็ม ได้ดูคลิปนี้ ก็ฝากไปแบนด้วยนะครับ ว่ามีโปรครับ ผมวิ่งออกมาจากประตูนะ เฮ้ย เวอร์เกิน แบนไม่ทันอ่ะเมื่อกี้ โอ้โห ไม่รู้วิธีปราบโปรเลย ยังไง วิธีปราบโปรมันก็ยากยากอยู่นะ โอ้โห จี เอ็ม จี เอ็ม อย่าปล่อยให้โปรมันมาหลุดดิ เฮ้ย ดีเซิร์เราดิ เอา what the hell ก็ไม่เป็นไรนะ เจอโปรก็ถือว่าเราได้เจอแจ็คพอตนะ ดูครับโปร โปรครับ ดู ดูจากชื่อแล้วน่าจะเล่นโปรนะ โอ้โหเล่นโปรอย่างนี้ผมรอดได้ไงครับจาน ต้องหามุมยากๆให้มันเล็งหัว ยากนะ หูโปรฉลาด อุ้ย เฮ้ย โอ้โปรเกือบแตกแล้วเมื่อกี้ทุกคน โอ้ ไม่เป็นไร ถือว่าคลิปนี้เรามาเล่นแบบว่า รีวิวอะไรต่างๆเนาะ รีวิวชุดอะ แต่ดันมาเจอโปร อะไรครับเนี่ย เรื่องนี้ต้องถึง จี เอ็ม นะครับ ช่วยให้ทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยครับ เรื่องนี้ต้องถึง จี เอ็ม ไม่ถึงไม่ยอมครับ หยอกหยอก อ่ะ เกินโผล่ให้มายิง โอ้เหมือนกับไก่เลยเราอะ เออมันยิงโปไม่ได้เนาะ มันยิงโปไม่ได้ นอกจากมันจะเข้ามายิง โอ้ เล่นโปไม่รู้จัก หลาบไม่รู้จักจำ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ รีวิวอุ่มโซนฟรีสไตล์อยู่นะ ก็อย่าลืมกระทืบสองไลค์นะ โอ้คลิปนี้ก็เจอโปร ผมละโคตรชอบเลย พวกเล่นโปรเนี่ย ไม่แบนมันหรอก เดี๋ยวมีคนมาแบนมันเอง มันไม่สำนึกผิดหรือไง ถ้า จี เอ็ม แบนไปแล้วจะรู้สึก เล่นโปรอย่างนี้สังคมชอบไหม โห เราต้องอยู่แต่ฐานนะ พี่รู้สึกว่าโปรจะไปตายวงให้นะ ผมรู้ โปรมันจะไปตายวงให้ อืม ใช่ไหมวะ เห็นไหมเพื่อนเราก็ออกหมดเลย เจอโปรแบบนี้ก็รับไม่ได้นะ พี่โปรนี้ไม่ได้ออกว่ะ อุ๊ยอุ๊ยโปรฉลาดว่ะ โปรฉลาด ตายหมดตี้แน่นอนเนี่ยเชื่อผม มาดิโป โอ้โห ขนาดวิ่งวิ่งสวนนะเนี่ย จี เอ็ม ผมยอมรับไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนชื่อมัน เนี่ยเออ ไอ้ไอ้นี้มันควรไม่ให้อภัยนะ แบนแม่งเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย